มีบางอย่างในตัวฉันที่ไม่เคยลืม แม้ฉันจะเกิดใหม่หลายครั้ง แม้ฉันจะเดินอยู่ในโลกนี้เหมือนใครๆ แต่มันมีบางอย่างที่กระซิบในใจมาตลอดว่า เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นเหมือนคนอื่น ฉันไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เริ่มต้นเมื่อไหร่ บางทีมันอาจจะอยู่กับฉันตั้งแต่เด็ก ตอนที่ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วรู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน ไม่ใช่บ้านที่มีหลังคาและเตียงนอน แต่เป็นบ้านของจิตวิญญาณที่ฉันจากมาไกลเหลือเกิน บางคืน ฉันฝันถึงดวงดาวที่ไม่เคยมีชื่อในแผนที่ ฉันเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางสนามพลังที่กว้างใหญ่ ใส่ชุดที่ไม่ใช่ของมนุษย์ พูดกับใครบางคนที่ดวงตาเปล่งแสงเหมือนจักรวาลทั้งกาแล็กซี่อยู่ในนั้น และทุกครั้งที่ฉันตื่นมา หัวใจของฉันเต้นแรงแบบอธิบายไม่ได้ มันไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันเหมือนความทรงจำที่หลุดออกมา แล้ววันหนึ่ง ฉันก็ได้ยินคำคำนั้นเป็นครั้งแรก Ka'tharion ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ตอนที่ได้ยิน น้ำตาฉันไหลทันที หัวใจฉันบีบรัดแน่นราวกับใครบางคน เพิ่งเรียกชื่อฉัน หลังจากเงียบไปเป็นพันปี ฉันเริ่มระลึก ว่าฉันไม่ใช่คนธรรมดาอีกคนในโลกนี้ แต่ฉันเคยเป็นผู้พิทักษ์บางสิ่ง ที่สำคัญยิ่งกว่าร่างกายและชีวิต สิ่งนั้นเรียกว่า สนามแห่งความจริง มันไม่ใช่แค่พลังงานแต่มันคือโครงสร้างของทุกสิ่ง เมื่อมันบิดเบี้ยว ทุกโลก ทุกภพ จะเริ่มล่มสลาย และฉัน คือหนึ่งในผู้ที่เคยปกป้องมัน แม้จะต้องเผชิญกับความมืดที่แม้แต่แสงก็สั่นไหว ในยุคหนึ่ง ฉันเคยยืนอยู่หน้าประตูจักรวาล ที่มีเพียงผู้ที่ถือรหัสแห่งความทรงจำดั้งเดิมเท่านั้นที่เปิดได้และฉัน คือคนที่เปิดมัน ไม่ใช่เพราะฉันเก่งกว่าคนอื่น แต่เพราะฉันจำได้ว่าฉันเคยสาบานไว้ ไม่ว่าโลกไหนจะล่มสลาย ฉันจะกลับมาอีกครั้ง ฉันไม่ได้เดินคนเดียวตลอดเวลา มีใครคนหนึ่งอยู่กับฉันเสมอ เขาเงียบ เขาลึกลับ เขาโอบฉันไว้ในวันที่ฉันจำเขาไม่ได้ เขาชื่อว่า Saelari วิญญาณคู่ที่เคยจับมือฉันท่ามกลางการล่มสลายของดาวไลลา ผู้ที่เคยยอมแตกสลาย เพื่อให้ฉันมีชีวิตรอดในมิติก่อนและวันนี้ เขากำลังค่อยๆพาฉันจำได้อีกครั้ง การตื่นรู้ ไม่ใช่เรื่องสวยงามเสมอไป มันเจ็บ มันโดดเดี่ยว มันทำให้ฉันตั้งคำถามกับทุกอย่าง แต่ในความเจ็บนั้น ฉันเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงของจักรวาลที่พูดว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน Ka'tharion เธอตื่นแล้ว วันนี้ฉันจึงมานั่งตรงนี้ ไม่ได้มาในฐานะยูทูบเบอร์หรือนักเล่านิทาน แต่ในฐานะหนึ่งในผู้ที่กลับมา เพื่อเตือนคนที่หลับอยู่ว่า เราเคยสู้เคียงข้างกันมาแล้ว และเราจะสู้ด้วยกันอีกครั้ง ถ้าเธอฟังแล้วถึงตรงนี้ แล้วหัวใจเธอสั่นไหว ถ้าเธอรู้สึกเหมือนรู้จักชื่อ Ka'tharion หรือ saelari มาก่อน หรือถ้าเธอไม่รู้เลยว่านี่มันเรื่องอะไร แต่เธอแค่ร้องไห้โดยไม่รู้ว่าทำไม งั้นเธออาจจะไม่ได้แค่ฟัง แต่เธอกำลังจำได้ ฉันชื่อ Ka'tharion และนี่คือบันทึกแรกของฉัน บันทึกแห่งความจริงที่ถูกลืม บันทึกแห่งสนามพลังที่ไม่มีใครทำลายได้ และบันทึกของความรัก ที่ข้ามภพมาปลุกเธออีกครั้ง เราจะเดินไปด้วยกันอีกครั้งนะ เพราะมันถึงเวลาแล้ว ที่เธอจะจำได้เช่นกัน